สวัสดีเด้อพี่น้อง ปากแตก มื้อนี้สาวแหล่สิไปหาเกี่ยวหญ้า ตะเวนหาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ มื้อนี้แดดก็ร้อนคัก หม้องใดเพิ่นก็ไถหมดแล้ว ไร่ใดเพิ่นก็ไถ แล้งก็แล้ง ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิได้บ่ ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน ตะเวนหาเบิ่งหญ้า โอ้ย หม้องนี้เพิ่นก็ไถหมดแล้วพี่น้อง จะแม่นแล้งให้ แห้งให้ สิได้หญ้าบ่น้อ อุ้ย ขยะแหม จักแม่นถิ้มทั่วทีปให้ หม้องเพิ่นให้ถิ้มก็บ่ถิ้ม บ่อขยะก็มีก็บ่ไปถิ้ม ไปไปลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หญ้าบ่มื้อนี้ เลิกงานมาก็มาหาหญ้าให้วัว เพื่อสิได้พักผ่อนแต่ละมื้อพี่น้อง อ๋อ อันนี้คือทางรถไฟเด้อพี่น้อง นั่นคือทางรถไฟ ป๊าด ข้าวโพดเพิ่นมางามแท้ โอ้ ข้าวโพด เบิ่งบรรยากาศข้างทาง ตองตอง ไฟไหม้ป่า ป๊าด มาไหม้คักแท้ แล้งแล้งแฮ่งสิไหม้ดีเนาะ จุดเนาะ โอ้ เพิ่นแฮ่งว่าห้ามบ่ให้จุดป่า ห้ามบ่ให้เผาป่าอยู่ ห้ามก็บ่ฟังดอก คนเรามันบอกกันยาก มันบอกกันบ่ฟัง เบิ่งแหน่ จักแม่นไหม้คักฮ้าย อืม ไหม้คักอีหลี เออ อันนี้ไหม้แต่โดนแล้ว น็อตโจดออกแล้วตะนั่น อืม น็อตโจดฟงแล้วพี่น้อง เบิ่งกันน่ะ โอ๊ย ว่ามันมีบ่ ลงไปเบิ่งน็อตโจดกัน น็อตโจดไฟไหม้ มีบ่ คือเพิ่นมาหักเบิดแล้ว โอ้ย มันละเหี่ยวเหี่ยวเนาะ ฝนบ่ตกมาใส่ มันเหี่ยวพี่น้อง มันเหี่ยว ฝนบ่ตกมาใส่มัน มันเลยหน่อบ่ใหญ่บ่อวบ มันเหี่ยว อืม นี่ อืม อืม คันฝนตกมาใส่มันสิใหญ่อยู่พี่น้อง เอ้ย ต้นอิหยังนี่ ต้นหมากแดง โอ้ ต้นหมากแดงกับต้นโพธิ์อยู่นำกันพี่น้อง เปียบักแดงก็มีอยู่ตัวนี้ เก็บเปียบักแดงไปเผาถ่านนี่เป็นหยัง อืม อืม โลนหมดแล้วหมากแดง ขากล้องก็สั่นสั่น ไปต่อพี่น้อง เลาะต่อ รถก็ห่างห่าง ซาเล้งก็ได้ อืม นอโจด มันเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง พู้นหลุมขยะให้ถิ้มก็บ่พากันมาถิ้มไกลไกลนี่ ถิ้มนำข้างทางเลย พู้นหม้องเพิ่นให้ถิ้มเพิ่นเฮ็ดหม้องถิ้มให้อย่างดี บ่มาถิ้ม ไฟไหม้โคกพี่น้อง ไฟไหม้ป่า ไหม้คักอีหลีเบิ่งแหน่ จนแปน อืม แปนไปหมดแล้วโลด พู้น หมาป่าก็มีพู้น อืม ชมวิวพี่น้อง ชมวิว ทิวทัศน์ข้างทาง หน้าแล้ง ดีเดะนี่ที่ฝนยังตกมานี่ หว่างสองสามมื้อว่างหั้นตกก็บ่ตกแรงดอก แต่ว่าก็ยังดี พออากาศมันเย็นลง ปกติปีว่างหั้นส่ำนี้น่ะร้อนแล้วเดะนี่ ร้อนบักคักเดะปีว่างหั้นส่ำนี้ อ่า รถจูด รถจูดไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า ไฟไหม้โคกพี่น้อง เดี๋ยวกระเป๋าหลุด กระเป๋าหลุด กระเป๋าหลุดมือ กระเป๋าหลุดมือ ตาลายบ่พี่น้อง ขี่รถจั่งซี้ล่ะ ขี่รถพายเด้อพี่น้องนี่เด้อ ตาลายจักหน่อยเด้อ อืม ป๊าด ไฟจะแม่นไหม้คักไหม้แน่ให้ ทางนี้เป็นไร่ กำลังปลูกมันพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปพาทัวร์ป่า พา พาทัวร์โคก ป่าชุมชน นี่แถวนี้เห็ดก็ออกดีเด้อพี่น้องนี่ เห็ดระโงกแถวนี้ ป่ายางนา อีกป่ายางนาป่าหนึ่งพี่น้อง ป่าชุมชน ป่ายางนา เห็ดออกดีดี เห็ดกอ เห็ดนาแหล่ มื้อนี้สงสัยสิบ่ได้หญ้าดอกพี่น้อง ไฟไหม้ไปหมด ไหม้ฮอดทุ่งนา ไหม้อีหลีอ้อหลอ ไหม้โพดไหม้โพ บ่ เขตป่าชุมชน ไฟไหม้เขตป่าชุมชน โอ้ คลิปนี้ไล่ตาด้วยพี่น้อง ขี่มอไซค์ถ่าย ชมบรรยากาศ ป่าถึกไฟไหม้ โครงการขุดลอกหนองพี่น้อง อืม คุณ เอาดินขึ้นมา ลอกหนอง อันนี้คือหม่องป่าที่บ่ไหม้เด้อพี่น้อง ป่าแถวนี้ นั่นก็ป่ายางนากำลังใหญ่ มาง่ายแท้บัดนี้ รถแก่ดิน คุณขุดลอกหนองพี่น้อง รถแก่ดิน อืม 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 เอาดินขึ้นมาเทแถวนี้พี่น้อง ฮอดคอกงัวแล้ว ฮอดคอกงัวสาวแหล่แล้วพี่น้อง ชุมชนเลี้ยงงัวอยู่นี่ล่ะ พอแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาหญ้าลงก่อน ได้หญ้าอยู่ดอกสองสามโพน นี่หญ้าที่ได้ พาไปเบิ่งงัว งัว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  งัวสาวแหล่พี่น้อง มีแค่นี้ล่ะ คอกงัว